รักเชิญ
นี้จากอู่ช่างเพชร
อยากเล่นบ้างอ่ะพี่ขอ ทางแม่นางครับไปทูดีเซลครับแท็กบีครับจากนนท์กำแพงแสนพงศักดิ์ดีเซลครับ นี่ครับ วันนี้แอคเตอร์พาครอบครัวมาเดินเล่นนะ
รถบ้านไดเร็คเทอร์โบใหญ่ครับ อู่ช่างเพชร
จากโปรตัว
แท็กบีอู่ช่างนบ
เวลาอยู่ที่ นนท์12-0ครับ
ช่างนนท์ช่างนนท์ครับเมื่อกี้บอกผิดครับแท็กบีช่างนนท์
13-6ครับ